สมบูรณ์ที่เห็นเอาเข้าจริงเรื่องของชายหาดนั้นเราสามารถติดตามสภาพความเปลี่ยนแปลงของชายหาดได้ผ่านเครื่องมือง่ายๆอย่าง Water Level นะคะคุณผู้ชมเป็นการเก็บฐานข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของชายหาดแล้วใช้อุปกรณ์ง่ายมากเลยค่ะใช้เพียงแค่ท่อ PVC ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะใช้เชือกใช้เทปวัดความยาวนะคะแล้วก็สายยางอะค่ะในการวัดอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเรียกกันรวมๆว่า Water Level นะคะล่าสุดค่ะมีความร่วมมือกันระหว่างกลุ่ม Beach for Life นะคะแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะในการเข้าไปอบรมให้กับอาสาสมัครคนในชุมชนคนในพื้นที่ได้สามารถวัดชายหาดดูการเปลี่ยนแปลงของสภาพชายหาดได้ด้วยตัวเองจุดหนึ่งติดตามภาพที่คาบสมุทรสทิงพระค่ะ
ก็คือดูด้วยสายตาว่าชายหาดเราลงไปแบบนี้ใช่ไหม slope เป็นแบบนี้ก็ต้องแสดงว่าข้อมูลต้องลงไปแบบนี้ เพราะเวลาที่เราบันทึกอะค่ะในโทรศัพท์อะค่ะมันจะขึ้นเลยเป็นจุดเลยค่ะ
คืออุปกรณ์เนี่ยฮะจะต้องใส่น้ำเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์วัดระดับนะเวลาเตรียมอุปกรณ์เนี่ยเราห้ามไม่มีฟองอากาศในน้ำนะครับคือห้ามมีฟองอากาศเด็ดขาดถ้าไม่งั้นค่ามันจะเพี้ยนนะครับ
2 กับอีก 3 มิลลิเมตร
ก็รู้สึกว่าชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะตั้งแต่หาดมหาราช ที่มาร่วมประทัดกับพวกเราอะค่ะ คือเราได้สอนวิธีการทำอุปกรณ์ ได้สอนวิธีการวัดหาดว่ามีวิธีการวัดยังไงแล้วก็การอ่านค่าว่า ในฤดูมรสุม และฤดูกาลปกติเนี่ย คลื่นและกราฟที่มันขึ้นอ่ะมันจะแตกต่างกันยังไงเพราะมันมีสันดอนทรายที่มันขึ้นมาตามกราฟ
119 119ถ้าเรามีเครื่องมือแบบนี้เราจะได้รู้ว่า ชายหาดเรานี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงมั่งหลังจากถ้าเกิดเขาทำไอ้นี่นะถ้าไม่รู้ว่ามันวัดชายหาดอะไรไม่ได้
อ๋อ
เข้าใจมันต้องตั้งตรงตลอดนะ
ข้อมูลที่ได้เนี่ย มันเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงจากการเก็บข้อมูลจริงและ ผมมองไปถึงตัวรูปแบบของตัวเครื่องมือเองก็เป็นเครื่องมือที่เราสามารถมา ทำขึ้นเองได้ชุมชนชายฝั่งทุกชุมชนชายฝั่งเนี่ยก็มีคนของตัวเองอยู่นั้นถ้าชุมชนชายฝั่งเข้ามามีบทบาทในตัวทรัพยากรของตัวเองหรือทรัพยากรหน้าบ้านของตัวเองได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากก็เป็นประโยชน์อย่างมากครับกับการติดตามเฝ้าระวังการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานต่อไปนะครับ
จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะให้ชุมชนได้เรียนรู้นะครับ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ใหม่ของผมด้วย แล้วก็สามารถที่จะนำไปถ่ายทอดพวกนี้ให้ชุมชนแต่ละชุมชนในการ ใช้ข้อมูลเชิงวิทยาการเนี่ยเก็บข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ ผลของการกัดเซาะในแต่ละปีได้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะดีมากครับ แล้วก็ถือว่า น่าจะขยายองค์ความรู้เนี่ยน่าจะไปขยายในหลาย ๆ พื้นที่